ฟังด่วน confirm ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์ขึ้น top 100โลกทันที โอกาสไปรอบ 18 ทีมโคตรสูง ขณะที่อิชิอิแก้แล้วจบคมกว่าเดิมแน่ ส่วนธีรศิลป์ถ่ายทอดวิชาสุพนัทไปซัดคู่ต่อสู้ ด้านจีนโคตรชอบสุภโชค ปิดท้ายเกาหลี confirm ยิงยับซนขอสร้างสถิติ เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน แต่ช่วงแรกนะครับ แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกที่จะเจอกับสิงคโปร์แข่งขันกันที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ในวันที่ 11 มิถุนายน เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ในวันนี้ทีมชาติไทยก็จะซ้อมแบบ Official Training ก่อนจะแข่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับการเจอสิงคโปร์เป้าหมายของทัพช้างศึกมีแค่อย่างเดียว ต้องชนะสิงคโปร์และชนะให้ขาดลอยด้วย แล้วก็พร้อมกับหวังให้เกาหลีใต้ เอาชนะจีนให้ได้ เราก็จะได้ไปรอบ 18 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชีย ซึ่งเป็นรอบที่เราต้องไปให้ได้นะครับ มันจะมีสิ่งที่ดีรออยู่อีกมากมาย นอกจากการที่เราจะชนะสิงคโปร์และลุ้นไปรอบ 18 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียแล้วใช่ไหมครับ คุณผู้ชมถ้าเกิดเราชนะสิงคโปร์ได้ confirm แล้วนะครับ ทีมชาติไทยของเราจะสามารถขึ้นไปเป็นทีม top 100ของโลกได้ ปัจจุบัน FIFA Ranking ไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ 101 ของโลกนะครับ แต่จบ FIFA Day หนนี้ถ้าเกิดเราชนะสิงคโปร์เนี่ยเราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นไปเป็น 1,218.56 คะแนน เพียงพอที่จะทำให้เราเนี่ยขึ้นไปเป็น top 100 ของโลก อยู่ที่ว่าจะเป็นอันดับที่ 99 หรืออันดับที่ 100 และไม่ต้องกลัวทีมไหนแซงด้วยนะครับ ชนะสิงคโปร์ปุ๊บ เป็น top 100 ของโลกทันที โอ้โห โดยไม่ต้องลุ้นผลคู่อื่นเลย ขอบคุณข้อมูลจากเพจสถิติช้างศึกฟุตบอลทีมชาติไทยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมาก ก่อนหน้านี้เราเคยขึ้นไปอยู่ top 99 ใช่ไหม แต่มันไม่ใช่อย่างเป็นทางการ เพราะมันอยู่ในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ และสรุปแล้วเนี่ยเราก็ตกลงมา 101 ของโลก แต่คราวนี้ชนะปุ๊บทางการคือ top 100 ของโลกนะครับ เพราะฉะนั้น โอ้โห ลองคิดภาพ ถ้าเกิดนะ ทีมชาติไทยชนะสิงคโปร์แบบขาดลอย เกาหลีใต้ชนะจีน เราผ่านเข้าไปเล่นในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 18 ทีม พร้อมกับขยับอันดับขึ้นเป็น top 100 ของโลกเนี่ย โอ้โห ผมบอกเลยนะครับแฟนฟุตบอลชาวไทยอย่างเราคงจะฟินแล้วก็มีความสุขแบบสุดๆนะครับยอดเยี่ยมมากนะหวังว่าจะเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมเชียร์กันส่วนการฝึกซ้อมเนี่ยมาซาทาดะอิชิอินะครับเฮดโค้ชทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โห ซ้อมเกมรุกหนักมากแท็กติกเกมรุกเนี่ยเข้มข้นเลยนะครับคุณผู้ชมนักเตะทุกคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมลงเล่นการฝึกซ้อมในช่วงหลังเนี่ยอิชิเน้นการขึ้นเกมจังหวะการเข้าทำประตูเป็นหลักแล้วก็ที่สำคัญคืออิชิเนี่ยแก้ไขปัญหาเรื่องของการจบสกอร์ให้นักเตะ ยิงให้เฉียบคมมากขึ้นกว่าเดิมซึ่งซ้อมยิงประตูกันนานมากนะครับแล้วก็นอกจากการแก้ไขปัญหาเรื่องการจบสกอร์ที่ต้องคมกว่าเดิมเนี่ย สูตรการเล่นลูกตั้งเตะลูก set piece ต่างๆอิชิก็ซ้อมพูดง่ายๆว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยแท็กติกเกมรุกคือเข้มข้นมากและหลากหลายมากนะครับเพราะจากการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยมาเล่นเกมรับเป็นหลักแต่เกมรับสิงคโปร์เนี่ย มีข้อผิดพลาดเยอะยังไม่ลงตัวมีหลายจุดให้ทีมชาติไทยได้เจาะเพราะฉะนั้น ลองคิดภาพว่าซ้อมเกมรุกมาแบบจัดเต็ม เกมรุกน่าจะไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับถึงแม้ว่าสิงคโปร์จะมารถบัสแต่คุณภาพรถบัสทีมในอาเซียนคุณก็รู้นะครับว่ามันมีช่องเจาะเยอะ และที่สำคัญคือคุณผู้ชมการฝึกซ้อมอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าฝึกจบสกอร์คมกว่าเดิมใช่ไหม จริงๆนะซ้อมยิงประตูกันเยอะมากคราวนี้เชื่อว่าน่าจะแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ผมชอบนี้มากเลยภาพที่พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดากับน้องแบงค์สุพนัทเหมือนตาเขาพูดคุยกัน ที่ช้างศึกเอามาลงนี่พี่มุ้ยน่าจะถ่ายทอดวิชาให้น้องแบงค์สุพนัทเหมือนตา ไปเยอะมากในบอลโลกรอบคัดเลือกคนนี้นะเพราะว่าสุพนัทเนี่ยทุกอย่างดีหมด timing ดีหมดเหลือสุดท้ายจังหวะจบสกอร์ ซึ่งพี่มุ้ยน่าจะติวเข้มแบงค์เนี่ยการมีนักเตะอย่างพี่มุ้ยอยู่ในแคมป์เนี่ยช่วยได้เยอะครับเรื่องของประสบการณ์เรื่องของความนิ่งและเชื่อว่าแบงค์ก็จะได้อะไรจากพี่มุ้ยไปเยอะและพร้อมแล้วในเกมที่เจอกับสิงคโปร์ครับคุณผู้ชมเอาสิมันแน่นอนในเกมเจอกับสิงคโปร์ครับรอติดตามเดี๋ยวจะมีการซ้อมแบบ Official Training บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของมาซาดะอิชิอิ โอ้โหรอดูได้เลยนะครับเอเลียสดอเลาะเปิดใจ เขาบอกว่าทุกคนพร้อมลงสนามทุกคนเข้าใจแท็กติกแล้วก็ตอนนี้พร้อมลงเล่นมาก เขาบอกว่า ตอนนี้ทุกคนมุ่งมั่นทุกคนอยากจะลงสนามเป็น11ตัวจริง อย่างไรก็ตามห้ามประมาทสิงคโปร์เป็นอันเด็ดขาด แน่นอนเราเล่นในบ้านแต่มันจะมีเรื่องของความกดดันที่ถาโถมเข้ามาเรื่องของสกอร์ที่เราต้องยิงให้เยอะแต่เชื่อว่าความกดดันเนี่ยมันจะเป็นแรงผลักดันให้เราชนะและพุ่งไปข้างหน้าได้อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของเอเลียสดอเลาะนะครับนอกจากนี้ผู้ตัดสินในเกมที่ไทยเจอกับสิงคโปร์เนี่ยก็เป็นผู้ตัดสิน อิรักนะครับซึ่งผู้ตัดสินนี้ประวัติสะอาด ก็คือไม่เคยมีปัญหาอะไรกับฟุตบอลไทย ยาวๆครับเชียร์กันทีมชาติไทยเจอสิงคโปร์มันแน่นอน 11 มิถุนายนเป็นวันที่เราจะเชียร์ฟุตบอลตั้งแต่ 6 โมงเย็นเชียร์เกาหลีใต้ให้ชนะจีนแล้วก็เชียร์ไทยให้ชนะสิงคโปร์นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับจากฟอร์มเกมที่เราไปเสมอ จีน 1-1 เนี่ยปรากฏว่าทางฝั่งจีนเขาชื่นชมเรามากจนถึงวันนี้ก็ชื่นชมเราไม่หยุดนะครับ ล่าสุดเนี่ยเป็นซุนจีไห่นะฮะนี่คือตำนานทีมชาติจีนและเคยไปเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย เขาออกมาชื่นชมนักเตะไทยว่าสามารถพลิกกลับมาเล่นเกมรุกได้อย่างรวดเร็วนักเตะแต่ละคนมีความสามารถเฉพาะตัวที่ดีมากเขาใช้เวลาไม่นานก็สามารถพาบอลขึ้นไปโจมตีเซนเตอร์แบ็กของทีมชาติจีนได้ ยอมรับเลยว่าเขาชอบนักเตะไทยเบอร์ 7 คือสุภโชคนี่คือนักเตะที่มีความแข็งแกร่งและเซนส์บอลที่มีคุณภาพซึ่งเขาเจาะทางแบ็คขวาของจีนได้เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองและเป็นอนาคตใหม่ของทีมชาติไทยนี่เรียกได้ว่าเช็คเนี่ยหลังจากไปซัดใส่จีนนะเนื้อหอมมากนะครับจีนเนี่ยชอบมากนะครับออกมาอวยแล้วอวยอีก ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเช็คตอนนี้ก็เรียกได้ว่ายกระดับตัวเองเป็นนักเตะระดับเอเชียเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากไปค้าแข้งในเจลีกแล้วก็มาเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยเกมรุกนั้นเจอสิงคโปร์จัดเต็มแน่นอนนะครับสุภโชคสุพนัทชนาธิปธีรศิลป์สุภชัยปรเมศเจริญศักดิ์มีให้อีชิได้เลือกใช้งานแบบเต็มคาราเบลบอกเลยว่าสิงคโปร์เจอกันแต่ขออย่างเดียวห้ามประมาทแล้วก็จบสกอร์ให้คมเราก็จะมีผลการแข่งขันที่ดีได้นะครับ จากนั้นคลิปนี้พูดถึงเรื่องราวของเกาหลีใต้กันหน่อยครับคุณผู้ชมเกาหลีใต้นัดเจอจีนเป็นนัดสำคัญสำหรับพวกเขา พวกเขาได้เล่นก่อนออสเตรเลียกับปาเลสไตน์ที่มีผลโดยตรงต่อการลุ้นเป็นโถหนึ่งซึ่งเกาหลีใต้ถ้าเกิดชนะจีนได้ จะเข้าเป็นโถหนึ่งทันทีนะครับซึ่งการเป็นโถหนึ่งเนี่ยนอกจากจะไม่เจอญี่ปุ่นกับอิหร่านแล้วเนี่ย ในนัดสุดท้ายของรอบ 18 ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยจะได้เล่นในบ้านด้วยแล้ว การเป็นโถหนึ่งเนี่ยก็จะได้เป็นงานที่ง่ายกว่าการอยู่โถ2ซึ่งเกาหลีใต้โฟกัสเรื่องนี้มากนะครับและที่สำคัญครับซอนฮึงมินครับคุณผู้ชม นี่เป็นนักเตะ ของเกาหลีใต้ที่ยิงประตูได้ทุกนัดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้ครับ สิงคโปร์1ลูกจีน2ลูกไทย1ลูกไทยอีก1ลูกแล้วก็สิงคโปร์เกมเยือนอีก2ลูก ซอนฮึงมิน เขาตั้งเป้า อยากยิงให้ได้ทุกเกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบนี้เพราะฉะนั้นถ้าดูแบบนี้ซอนฮึงมินมาแน่และอย่างน้อยจะมีโควต้าประตูจากซอน นัดละลูกกับพูดง่ายๆนัดเจอจีนเกมแรกที่ไปเยือนเนี่ยซอนยิง2นัดนี้ผมเชื่อว่าซอนฮึงมินลงและน่าจะยิงประตูได้อยู่ที่ว่ากี่ลูกก็หวังว่าซอนฮึงมินแฮตทริกไปเลยครับคุณผู้ชมนี่คือนักเตะเกาหลีใต้ที่ผมเชียร์สุดใจออกตัวเลย นอกจากนี้ยังมีอีคังอินอีก ขณะที่คอมเมนต์จากแฟนบอลเกาหลีใต้ณตอนนี้ก่อนวันเจอจีนครับคุณผู้ชม โอ้โห เป็นพิวิทย์วิเคราะห์บอลจริงจัง ไปแปลมา แฟนบอลเกาหลีใต้เชียร์ให้ทีมเนี่ยยิงจีนให้ยับ เขาบอกว่าชนะ 8-0 ขึ้นไปเลยได้ยิ่งดี จงจัดการจีนก่อนที่จะกลับมาจัดการเราในอนาคต นี่เขาบอกว่า ถ้าเรายิงประตูได้ก็อยากจะยิงให้ได้เยอะที่สุด เขาบอกไทยแลนด์สู้ๆ เดี๋ยวเกาหลีใต้จะจัดการจีนให้นี่ตอนนี้เอเชียมีโควต้า 8.5 ทีมแล้ว จีนยังไม่ได้ไปบอลโลกอีก และจะตกรอบในรอบนี้เพราะเกาหลีใต้นี่ครับ อย่างที่บอกว่าเกาหลีใต้กับจีนนี่คือคู่รักคู่แค้นกันนะ ทั้งแฟนบอลแล้วก็ฟุตบอลต่างๆ เพราะฉะนั้นเกาหลีใต้จัดหนักแน่นอนอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับเกาะติดอย่างเรื่อยๆ ในวันนี้คลิปใน channel ต้องซุยอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ แล้วก็คลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยด้วยจะได้เข้าสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันใกล้แล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆนะครับเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ